ผัดแตงกวาใส่หมูสามชั้นยั่วๆจ้า นี่จ้า แตงกวาร้อนๆใส่ไข่จ้า นี่จ้า ผัดง่ายๆแบบบ้านๆจ้า
สวัสดีจ้า มื้อนี้จังซี้กะแซ่บสิพาเฮ็ด ผัดแตงกวาใส่หมูใส่ไข่แบบง่ายๆเด้อจ้า
แล้วก็ใส่หมูลงไปเลยจ้ะ หมูให้สุกก่อนนะจ๊ะ หมูให้สุกแล้ว ก็จะเอาไข่มาใส่นะจ๊ะ ใส่ไข่ลงไปสองหน่วยจ้ะ ใส่ไข่ลงไปสองหน่วยจ้ะพี่น้อง มาผัดจ้ะ ผัดให้ไข่สุก หยอดซีอิ๊วขาวลงไปจักหน่อยจ้ะ เพื่อจะให้ไข่กับหมูมีรสชาติ ปรุงไปนำเฮ็ดไปนำจ้ะพี่น้อง แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเด้อจ้า บ่มีสูตรตายตัวจ้า ต่อไปเราก็จะใส่มะเขือเทศจ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ บ้านข้อยเอิ้นว่าบักเขือ เขือเล่น บักเล่นนะจ๊ะ บักเล่นจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไป แล้วก็ผัดให้มันน้ำออกจักหน่อยจ้า เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปด้วย จักสองบ่วง ใส่ผงนัวลงไปนำนิดหนึ่ง ก็จะโคเรโคเรทุกอย่างให้เข้ากัน ผัดไปเรื่อยๆ
ผัดไปสักหน่อยแล้วก็เอาบักแตงมาใส่ ขั้นตอนต่อไปใส่บักแตงเด้อจ้า บัดนี้จ้า เทลงไปเลยจ้า แตงกวาสองลูก ได้หลายเติบ เต็มกระทะ แล้วเราก็จะปรุงรสต่อ ใส่น้ำมันหอยลงไปสักหน่อย ใส่น้ำปลาลงไปนำ ใส่ซอสฝาเขียวด้วยนิดนึง แล้วก็จะโคเลทุกอย่างให้เข้ากัน กะสิผัดไปจ้ะ จนบักแตงสุกแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วก็ซิมเบิ่งจ้ะ ขาดหยังเฮาก็ปรุงเพิ่มได้เด้อจ้ะ แต่ว่าจั่งซี้ก็แซ่บ ผัดใส่เท่านี้ล่ะจ้ะ มักรสใดก็เฮ็ดรสนั้นเลยเด้อจ้า ไม่มีสูตรตายตัวจ้า เฮ็ดกินเองจ้ะพี่น้อง เฮ็ดแบบง่ายๆ บ้านๆ เฮานี่ล่ะจ้ะ เฮ็ดตามวัตถุดิบที่เฮามีจ้ะ ไม่ใส่น้ำนะจ๊ะ เพราะว่าแตงกวาก็น้ำเยอะอยู่แล้วจ้า ผัดแตงกวาใส่หมูสามชั้นยั่วๆ จ้า นี่จ้า ผัดแตงกวาร้อนๆ เสร็จแล้วจ้า นี่จ้า ยั่วๆ จ้า ผัดง่ายๆ แบบบ้านๆ จ้า